สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันไอ้หนุ่มสกลครับผมความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับสิถูกหรือบ่ถูกอันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้เนาะครับเนาะเพิ่นเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังอีกเทื่อนึงนะครับเนาะจังใดก็เป็นความเชื่อความเชื่อก็คือความเชื่อเนาะครับเนาะจังใดงวดนี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดเฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าครับผมเพิ่นก็ตอนแรกบ่าวหน่องก็ถามเพิ่นละว่าอันคุยกันเนาะพูดคุยกันก็ว่าได้เลขตัวใดล่ะพี่งวดนี้เพิ่นก็ว่าโอ้ยจักสิซื้อตัวใดคือกันล่ะแต่ว่าก็ซื้อไว้แน่แล้วล่ะเพิ่นว่าซื้อไว้แน่แล้วจักว่าสิเป็นจังใดบ่าวหน่องก็เลยถามว่าได้เลขมาแต่ไสเพิ่นว่าได้เลขมาแต่ไสเพิ่นบอกว่าอันฝันซื้อเลขฝันดอกเพิ่นว่าซื้อเลขฝันว่าเอ้ามีฝันหยังคือบ่บอกบ่เว้าสู่ฟังแน่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าจักย้านมันบ่ถือกันละเลยบ่ได้เว้าเพิ่นว่าแล้วเอ้ยเว้ามาโลดว่าซั่นเราฝันเพิ่นว่าฝันเห็นเพิ่นว่าฝันเห็นอันอันอิหยังล่ะคล้ายๆว่าคล้ายฝันฝันเห็นโลงโลงศพมันลอยน้ำมาเพิ่นว่าฝันเห็นโลงศพมันลอยข้ามน้ำมาเพิ่นว่ามันมาบอกเลขที่เพิ่นว่าก็ในฝันน่ะเพิ่นว่ายืนยืนคนละฝั่งยืนคนละฝั่งแต่ว่าอีกฝั่งนั้นเห็นเขาจัดงานศพเพิ่นว่าเห็นเขาจัดงานศพก็บ่ได้คิดหยังดอกเพิ่นว่าเพราะว่ามันมันอยู่คนละฝั่งไปไปมามาอันศพนั่นโอ้ไอ้โลงนั่นมันมันก็มันตกลงมันตกลงจากจากหม่องที่เพิ่นตั้งมันตกลงแล้วมันตกลงมาใส่น้ำแล้วมันจังไดบาดนี้มันจังลอยขวบมาหาว่าซั่นขนาดฝันยังตกใจเพิ่นว่าขนาดฝันยังตกใจเลยเบาก็เลยว่าจักสิเป็นจังไดเว้ยเพิ่นว่าลองมึงเด้อเพิ่นว่าแล้วบ่าวน้องก็ได้ถามว่าแล้วงวดว่าหันอ้ายถือเลขบ่อ้ายถืออยู่เพิ่นว่าอ้ายอ้ายถือสี่สี่เพิ่นว่าจังซี่นะอ้ายถือสี่สี่แล้วงวดนี้อ้ายตีเป็นหยังบ่าวน้องถามเพิ่นนะอ้ายตีเลขเป็นตัวหยังก็บ่ฮู้คือกันจักสิตีเป็นเลขตัวตัวตัวใดแต่ว่าอ้ายอาจสิซื้อเลขที่มันบ่เกี่ยวกับความฝันก็ได้หรือจังใดเพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นบอกว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกคันสิมันบ่เกี่ยวกับความฝันแต่ว่าเห็นเลขที่มันติดอยู่ในโลงเพิ่นว่าเห็นเลขที่มันติดอยู่ในโลงคือเขาเขียนไว้ในในในโลงนั่นว่ามันขึ้นมาหางหนึ่งเพิ่นว่ามันขึ้นมาหางหนึ่งเพิ่นว่าจักสิเป็นจังใดล่ะเพิ่นว่าบัดนี้บ่าวน้องก็ว่าเห็นเห็นตัวเดียวบ่แม่นมันขึ้นมาตัวเดียวเพิ่นว่ามันขึ้นมาตัวเดียว อันเลขมันขึ้นมาชัดแห้งตัวเดียว อันเลขเลขที่มันขึ้นในฝาโลงโอ้ยเลขที่มันขึ้นในโลงนั่น ไอ้สี่แปดสาม มันว่า สี่แปดสามเห็นชัดแห้งเลยเบานะ เพิ่นก็เลยว่า หรือสิลองเสี่ยงเบิ่งบ่เพิ่นว่าแต่ว่าอ้ายก็ซื้อไว้แล้วล่ะ อ้ายบ่แต่ว่าลอตเตอรี่นั่นอ้ายบ่ทันได้ซื้อเพิ่นว่า ลอตเตอรี่อ้ายยังบ่ทันได้ซื้อแต่ว่าอ้ายซื้อแต่ แต่อันนี้ไว้ในระบบไว้เพิ่นว่าอ้ายซื้อในระบบไว้แต่ว่าลอตเตอรี่นั่นอ้ายยังบ่ทันได้ซื้อเพิ่นว่าจังซี่นะ เพิ่นก็เลยว่าคันผู้ใดแปลเลขตัวใดได้มาอีกเพิ่มมาอีก ก็เขามาคอมเมนต์ให้แหน่เด้อเพิ่นว่า เขามาคอมเมนต์ให้แหน่ ว่าเลขมันสิออกตัวใดเลขมันสิเป็นตัวใดจังซี่นะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นเห็นเป็นตัวเลขมันขึ้นมาในในโลงนั่นล่ะโลงลอยน้ำมาเพิ่นว่า สามเอ้ยสี่สี่แปดสาม เอาลองเบิ่งเด้อครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งเลขไอ้หนุ่มสกลครับ โลงลอยน้ำมาบอกเลขเพิ่นว่า เอา คนเฮาก็ฝันแปลกๆไปแต่ละมื้อว่าเราว่าฝันเจ้านี่ก็แปลกอีหลีเนาะอ้ายเนาะอีหลีเพิ่นว่าอ้ายก็ฝันแปลกๆเพิ่นว่า เพิ่นว่า อ้ายบ่ซื้อเลขอีหยังเลย อ้ายเอาแต่เลขตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าเอาแต่เลขตัวนี้ตัวเดียวเลยเม็ดเดียวหางเดียวพอจบเพิ่นว่า ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วเพิ่นว่า ว่าน้องก็เลยถามว่าซื้อไว้หลายอยู่บ่ ซื้อไว้บ่หลายดอกซื้อไว้ตัวละห้าร้อยเพิ่นว่าหกกับ ซื้อหกกับไว้ตัวละห้าร้อยเพิ่นว่า เอาไว้พอได้ลุ้นดอกเพิ่นว่าสองตัวได้ซื้ออยู่บ่ บ่ทันได้ซื้อเพิ่นว่าซื้อแต่สามตัวไว้ บ่าวน้องก็เลยว่าซื้อสองตัวไว้นำแน่ติล่ะบ่แม่นว่าสิซื้อแต่เลขสามตัวซื้อสองตัวติดไว้นำแน่จักสิบจักซาว จักร้อยนึงก็ว่าไปเพิ่นว่าเออเดี๋ยวสิซื้ออยู่ดอกแต่ว่า ซื้อไว้แต่เลขสามตัวเพิ่นว่า อันสี่ สี่แปดสาม ลองนะครับเด้อเลขไอ้หนุ่มสกลครับสี่แปดสามเม็ดเดียวตัวเดียว โล่งลอยน้ำมาบอกเลยครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับเพิ่นฝัน จังได๋จังมาเห็นตัวเลขคักแต่เพิ่นว่า คันถือก็ดีไปเพิ่นว่าถือก็โชคดีคันบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้เพิ่นว่าเพิ่นก็ถามแล้วบ่าวน้องอัน ปู่สวง แล้วเบิดแล้วบ่บ่าวน้องก็ว่ายัง เหลือที่พื้นบ่าวน้องบอกเหลือที่พื้นอ้าวเดี๋ยวจังว่ากันเพิ่นก็ว่าอ้าวบ่เป็นหยัง บ่าวน้องว่าบ่เป็นหยังดอกจ้ะบ่ยากดอกว่าซั่น ก็เลยว่า คันคันว่างก็มาคันได้ผ่านมาทางนี้ก็มาเพิ่นว่าเออคันมีโอกาสสิไปดอกเพิ่นว่า จังไดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขไอ้หนุ่มสกลครับ สี่แปดสาม เลขขึ้นโลงเลขขึ้นในในโลง โลงลอยน้ำมา แต่ว่าบ่ได้เปิดเบิ่งในโลงได้ว่ามีศพหรือบ่มีจังซี่นะแต่ว่า โลงนั้นปิดอยู่แต่ว่ามันหังลอยลอยข้ามน้ำมาเลยว่าซั่น งึดหลายเพิ่นว่าฝันยังฝันแปลกๆงึดงึดงึดเพิ่นว่า เสียบ่ฮู้แล้วเพื่อเฮาได้โชคว่าดอกว่าไว้ได้เพื่อได้โชคงวดว่าหันก็ถือซีซีเพิ่นว่าถือซีซีเห็นเจ้าเว้าในคลิปว่าให้ซื้อเอาอายุเพิ่นเด้อว่าซั่นอ้ายก็เลยซื้อเอาอายุบ่าวหน่องละซีซีเพิ่นว่า อ่ะงวดนี้เลขไอ้หนุ่มสกลครับ สี่แปดสามครับเม็ดเดียวตัวเดียวเอาไว้พิจารณาเบิ่ง มักบ่มักก็ ลองเบิ่งนะครับเด้อซื้อติดไว้ห้าบาทสิบบาทก็ยังดีซื้อพอได้ลุ้นนะครับเนาะอย่าซื้อหลายคือเพิ่นเพิ่นซื้อหลายเพิ่นกันแนวคนมักเหรียญเนาะ คนมักเหรียญมันก็ซื้อของเพิ่น ผู้ใดทุนหลายก็ซื้อหลาย คันถือก็ถือหลายคันเสียก็เสียหลายแม่นบ่เสียก็เสียหลายถือก็ถือหลายอ้าวแล้วแต่เพิ่น ดวงไผดวงมัน นะครับเนาะเรื่องแบบนี้มันว่ากันบ่ได้ จะได้งวดนี้เฮาก็มารับโชคไปนำกันคือเก่าเดี๋ยวใกล้ๆมื้อเดี๋ยวสิขอให้ใคร หลายคนถามมาว่ามื้อใดสิขอไอ้ใครมื้อใดสิไปขอแม่ฮันนี่ถ่าอยู่แล้วดิว่าซั่น อ่าเดี๋ยวสิฝากไปขอให้นะครับเนาะแล้วก็ เฮามารับโชคนำกันนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีบ่ว่าอีหยังขึ้นปีใหม่แล้วงวดนี้งวดแรกวันที่สิบเจ็ด มกราคมหกเจ็ดนี่คืองวดแรกของปีใหม่นะครับเนาะเฮามารับโชคไปนำกัน บ่าวหน่องก็เลยว่าถ้าอ้ายมีเลขตัวใดอีก ถ้ามีตัวเลขตัวใดมาเพิ่มบอกแน่เด้อเพิ่นนะบ่าวหน่องว่าบอกแน่เด้อเพิ่นว่าเออโอเคเดี๋ยวคันใดเลขมาอีกหรือสิเพิ่มตัวใดได้สิบอกดอกเพิ่นว่าแต่ว่าตัวนี้เอาตัวนี้ไปก่อน สี่แปดสามตัวเดียวเม็ดเดียวซื้อไว้ตัวละห้าร้อยนึงดอกเพิ่นว่า ซื้อไว้พอได้รุ่นเพิ่นว่า ช่วงนี้พอเผาลงแน่ตัวเลขเพิ่นว่า จากเคยซื้อตัวละพันสองพันก็ลดมาเพิ่นว่าตอนนี้เหลืออยู่ตัวละห้าร้อยแล้วเพิ่นว่า อ้าวบ่เป็นหยัง มักไผมักมันหมานไผหมานมันนะครับเด้อโชคดวงแต่ละคนมันบ่คือกันก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือ ขอให้เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกประการสวัสดีครับ